สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับออสการ์เหล่าซืออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับออสการ์เหล่าซือมีบทเรียนเรื่องเหล่าซื่อหนินเหาสวัสดีครับค่ะ คุณครู มาดูกันสิว่าเราจะมีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะ โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ที่นี่เหอผังเจียเสี่ยวเสีย โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สื่อวิดีโอภาษาจีนเรื่องสวัสดีครับค่ะ คุณครู โดยออสการ์เหล่าซือ ครูอัศวินอินตาพวง ตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ เริ่มเลยนะครับ ประโยคน่ารู้ ดูซิว่าเรามีคำศัพท์อะไรมาบ้าง คำศัพท์ที่1ครับหนีหนีคุณ หนี หนีคุณ นักเรียนออกเสียงสิครับ หนีคำต่อมานะครับ เจียว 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 ชื่อว่า เจียว เจียว ชื่อว่า เจียว เจียว ชื่อว่า นะครับคำต่อมานะครับสนเมอ สนเมอ สนเมอ สนเมอแปลว่าอะไรสนเมอสนเมอ นะครับหมิงจื่อหมิงจื่อนักเรียนออกเสียงสิครับหมิงจื่อหมิงจื่อหมิงจื่อแปลว่า ชื่อนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับเราจึงรวมประโยคเป็น你叫什么名字你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไร มันคือประโยคคำถามไงครับ你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไร เรามาลองรวมประโยคกันอีกรอบดูซินักเรียนจะรวมได้ไหม你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไรไหนนักเรียนลองพูดสิครับ อ่าฮะ ลองอีกครั้ง แล้วท่านั้นเราจะมาตอบล่ะว่าเราชื่ออะไร แล้วก็ตอบว่าหวอเจียว หวอเจียว ฉันชื่อว่าหวอเนี่ยเราสื่อสอนไปหลายครั้งแล้วนะครับหวอแปลว่าฉันหวอแปลว่าฉัน เรามารวมประโยคนะครับหวอเจียว เช่นสมมติเราชื่อดอมหวอเจียวดอมหวอเจียวดอม สมมติชื่อว่าฟ้าใสหวอเจียวฟ้าใส เช่นเราซื้อชื่อออสการ์หวอเจียวออสการ์ มาดูกันสิว่าวันนี้เราซื้อมีคำศัพท์นะครับกี่คำมาให้นักเรียนนะครับคำสั่งนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาจีน เรื่องสวัสดีครับค่ะ คุณครูนะครับคำศัพท์เรื่องเหล่าซื่อหนิงห่าวนะครับจำนวน 11 คำเรามาดูกันเลย คำแรกนะครับคำที่1你好你好สวัสดี你好你好สวัสดี นักเรียนออกเสียงสิครับ เก่งมากคำต่อมานะครับคำที่สอง หนินห่าว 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 สวัสดีแบบสุภาพนะครับ สวัสดีผู้ใหญ่นะครับ ใช้คำว่าหนินห่าวคุณครู คุณครูออกเสียงสิครับ คำนี้เราซื้อแทบไม่ต้องสอนเลยเพราะเราซื้อพูดบ่อยมากก็คือคำว่าเหล่าซือเหล่าซือเหล่าซือคุณครูและคำนี้เนี่ยคำยอดฮิตเลย วอ วอฉัน วอ วอฉัน ลองออกเสียงสิครับ วอคำที่5คำนี้ก็ฮอตฮิตมากๆนี่ นี่คุณ นี่นี่คุณเก่งมากได้ออกเสียงสิครับ ได้แล้วคำนี้เจียว เจียวชื่อว่าเจียวเจียวชื่อว่านักเรียนออกเสียงสิครับ เก่งมากเก่งมากเราซื้อต้องปรบมือเลยเสินเมอคำที่7ครับเสินเมอเสินเมออะไรเสินเมอเสินเมออะไร คำต่อไปครับหมิงจื่อหมิงจื่อคำที่8หมิงจื่อนักเรียนออกเสียงสิครับหมิงจื่อแปลว่าชื่อหมิงจื่อแปลว่าชื่อ คำที่9หาว หาวแปลว่าดีเวลาเราชมใครนะครับหาวหาวแปลว่าดีเวลาชมนะครับออกเสียงสิครับ คำที่10จ่ายเจียน จ่ายเจียนลาก่อนเวลาเลิกเรียนทุกคนก็พูดว่าเราซื้อจ่ายเจียนใช่ไหมคำนี้นั่นเองจ่ายเจียนเราต้องขอบคุณขอบคุณคำที่11พูดว่าเสี่ยเสียเสี่ยเสียขอบคุณเสี่ยเสียขอบคุณ ไหนนะครับเรามาลองทักทายคุณครูซิเราซื้อเตรียมประโยคทักทายคุณครูมาให้ดูนะครับเวลาเราจะสวัสดีแบบสุภาพนะครับกับคุณครูนะครับเราจะเอาคำว่าคุณครูไว้ด้านหน้าและก็ตามด้วยคำว่าสวัสดีแบบสุภาพครับเป็นเหล่าซื่อหนินห่าวเหล่าซื่อหนินห่าวนั่นเองครับเก่งมากๆเลยนะครับเรามาลองทบทวนคำศัพท์กันดูนะครับคำแรกนะครับหนีห่าวหนีห่าวสวัสดีแบบทั่วไปนั่นเองนักเรียนออกเสียงสิครับ สวัสดีแบบสุภาพสวัสดีคุณครูก็เป็นหนินห่าวหนินห่าวเหล่าซื่อหนินห่าวนะครับสวัสดีแบบสุภาพนะครับคุณครูเหล่าซื่อเหล่าซื่อนักเรียนออกเสียงครับ เก่งมาก หวอ หวอฉันนะครับหวอฉันนั่นเองชี้มาที่ตัวเราเองเลยหวอฉันนะครับและอันนี้เราชี้ไปที่เพื่อนหรือชี้ไปที่คนอื่นนะครับก็คือนี่ นี่คุณนี่คุณคุณจะชื่ออะไรนะเราก็ต้องรู้ว่าคำว่าชื่อว่าเจียว เจียว เจียวชื่อว่านักเรียนออกเสียงครับ เจียว เจียวอะไรเสินเมอเสินเมอเสินเมอแปลว่าอะไรนักเรียนออกเสียงครับ และชื่อนะครับ ชื่อของเรา ชื่อสกุลของเรานะครับ ก็คือหมิงจื่อหมิงจื่อหมิงจื่อแปลว่าชื่อครับ เวลาชมคำชมครับหาวหาวดีคำนี้เราซื้อจะพูดบ่อยมากเลยนะครับหาวหาวดีครับ ลาก่อนครับ หมดเวลาเรียนแล้วเราก็พูดว่าใจเจียนใจเจียน เติมเหล่าซื้อไว้ด้านหน้า เหล่าซื้อใจเจียนนะครับ ขอบคุณประโยคขอบคุณนะครับ ก็คือพูดว่าเสี่ยเสียเสี่ยเสียนะครับเรามาลองทบทวนประโยคด้านหน้าสุดเลยนะครับ ที่เราซื้อสอนไปต้นคลิปนะครับ你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไร你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไรนะครับ เวลาเราตอบเราต้องตอบตามนี้ ขึ้นใจเลย我叫ตามด้วยชื่อของตัวเราเอง我叫ออสการ์我叫ออสการ์ฉันชื่อออสการ์นะครับ หรือเรามีตัวอย่างของชื่อเพื่อนไหมเช่น我叫ดอม我叫ดอม我叫น้องดอมหรือ我叫ฟ้าใส我叫ฟ้าใส我叫พี่ฟ้าใสอะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับออสการ์เหล่าซือนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ อัดคลิปวิดีโอนะครับ ท่องนะครับคำศัพท์นะครับ ตั้งแต่คำว่าหนีห่าวจนถึงคำว่าเสี่ยเสียหนีห่าวถึงเสี่ยเสียนะครับ 11 คำนะครับ เช่นหนีห่าวหนีห่าวสวัสดีหนินห่าวหนินห่าว สวัสดีแบบสุภาพ เหล่าซื่อเหล่าซื่อคุณครูวอวอฉัน หนี่หนี่คุณ เจียวเจียวชื่อว่าอย่างนี้นะครับ อัดคลิปนะครับ แล้วก็ส่งมาที่กลุ่มไลน์ของเราเช่นเดิมนะครับ สามารถดาวน์โหลดแบบเรียนที่ Google Site ของเราซื้อได้ เราซื้อไปก่อนจ่ายเจียน